สวยงามครับสวยงาม ดูเหมือนเล็กแต่ไม่เล็กนะครับผมเพราะว่าระเบียงมันใหญ่นะครับ ระเบียงทำให้บ้านนี้ดูใหญ่และก็น่าอยู่นะครับ ดีไซน์ได้ แบบเตะตาคนผ่านไปผ่านมามากเลยนะครับ โดยเฉพาะหลังคานะครับผม สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับบ้านสวนห้วยจระเข้มากนะครับวันนี้ผมจะพามารีวิวดูบ้านหลังเล็กๆสไตล์โมเดิร์นนะครับผมซึ่งเป็นอะไรที่สวยมากนะครับผม ดูจากภายนอกนี่เป็นอะไรที่ ซับซ้อนมากครับโดยเฉพาะหลังคานะครับผมเป็นอะไรที่น่าสนใจและน่าดึงดูดใจของคนที่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้มากเลยนะครับโดยเฉพาะหลังคานะครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมด้วยกันเลยครับไปเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นหน้าบ้านนะครับผม ก็หลังคาก็เป็นหลังคาสัน เมทัลชีตนะครับผม เดี๋ยวลองขึ้นบันไดไปนะครับอันนี้เป็นบ้านทรงโมเดิร์นนะครับปูนเปลือยนะครับหรือว่า loft นะครับผม สไตล์ loft นะครับตกแต่งแบบ สไตล์ loft นะครับ มีระเบียงอยู่หน้าบ้านแล้วก็มี ระเบียงอยู่ด้านข้างด้วยนะครับ มีบันไดขึ้นนะครับผมยกสูงจากพื้นนะครับ มีใต้ถุนนะครับ
แล้วก็มีความสุขด้วยค่ะ แล้วก็ยังมีศูนย์เรียนรู้
เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันนะครับ
อย่างน้อยๆ ก็ได้ในเรื่องของความแข็งแรง ความสดชื่นแจ่มใสแล้วก็ผ่อนคลายไปอีกหนึ่งเรื่องเลยค่ะในเรื่องที่จะใช้จักรยาน
โอเคเรามาถึงหน้าห้องแล้วนะครับ
ในชีวิตประจำวัน
ก็จะเจอระเบียงก่อนเลยนะครับผม ระเบียงนี้ก็เป็นระเบียงเหล็กนะครับ เหล็กก็ทาสีดำนะครับผม
การเรียนรู้ของคน
ระเบียงครับ เสาก็เป็นเสาใหญ่นะครับเสาใหญ่นะครับผมแล้วก็ทำเป็นปูนเปลือยนะครับ ระเบียงก็เป็นระเบียงเหล็กนะครับ
โดยพร้อมด้วยเชี่ยวชาญ
หนึ่งห้องนอนครับผม
แล้วก็มีคนอื่นอีกไหม
หนึ่งห้องนอนนะครับผมแต่ตอนนี้ยังไม่เสร็จดีนะครับ แต่ก็ ใกล้เสร็จแล้วครับถือว่าประมาณ 80% นะครับอันนี้ก็จะเป็นฝ้าหลุมนะครับผม ก็จะประกอบไปด้วยดาวไลท์นะครับผมมีอยู่4ดวงนะครับแล้วตรงกลางก็น่าจะเป็น ไฟระย้านะครับถ้าผมทายไม่ผิดนะครับ ที่เขาร้อยสายไฟไว้นะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นภายในห้องนะครับ ก็เป็นอะไรที่สวยมากเลยนะครับเพราะว่า ปูนเปลือยครับ ปูนลบนะครับผม พื้นก็เป็นกระเบื้องนะครับ หน้าต่างก็เป็นหน้าต่างสงสัยก็น่าจะเป็นกระจกอลูมิเนียมนะครับ อันนี้ก็เป็นสายไฟร้อยไว้
เลยน้ำได้ดีมากๆเลย
ก็มี1ห้องนอนนะครับแล้วก็มี1ห้องน้ำนะครับเดี๋ยวไปดูห้องน้ำกันนะครับ
แต่น้องๆอย่าเอาไปใช้รวมกันนะคะ Good luck and best of luck แต่น้องๆอย่า
อันนี้คือห้องน้ำนะครับผมอยู่ด้านนอกห้องนอนนะครับ
Fingers crossed fingers crossed สะกดแบบนี้นะคะ
เข้าไปดูข้างในกันนะครับ ห้องน้ำก็เป็นสไตล์ loft เหมือนกันครับ ตกแต่งแบบสไตล์ loft ครับผม นี่นะครับผม อันนี้ก็เป็นฝักบัวนะครับไว้อาบน้ำอันนี้ก็เป็นชักโครกนะครับ ถือว่าเป็นบ้านหลังเล็กที่ค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็เป็นโมเดิร์นนะครับผม ท่านผู้ชมสนใจก็เอาไปพิจารณาดูนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็เป็นระเบียงนะครับผมแต่ไม่ใช่ระเบียง พื้นปูนนะครับแต่เป็นระเบียง โครงเหล็กนะครับผมปูด้วย แผ่นพื้นวีว่าบอร์ดนะครับผม แผ่นพื้นวีว่าบอร์ดนะครับน่าจะหนา20เซนติเมตรนะครับ
อย่างเช่นเพื่อนๆอาจจะต้องเดินทางนะคะไปอีกโรงเรียน
ก็จะเป็น ระเบียง โครงเหล็กเหมือนกันนะครับระเบียงเหล็ก สวยงามครับสวยงาม ดูเหมือนเล็กแต่ไม่เล็กนะครับผมเพราะว่าระเบียงมันใหญ่นะครับ ระเบียงทำให้บ้านนี้ดูใหญ่และก็น่าอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดู ด้านนอกกันนะครับ
ขอลาไปก่อน
จากที่สอบถามนะครับผมก็งบประมาณอยู่ที่ประมาณ 200,000 นะครับผม ประมาณ 200,000 210,000 อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ก็อยู่ที่ราวๆนี้แหละครับผมไม่เกิน หรือไม่ต่ำกว่านี้นะครับ อันนี้คือด้านข้างของบ้านนะครับผม ก็จะมีระเบียงอยู่ข้างหน้าบ้านนะครับ สวยงามครับ ข้างล่างก็จะเป็นใต้ถุนนะครับผมยกสูงนะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นด้านหลังบ้านนะครับผม มันเป็นอะไรที่ แปลกตานะครับโดยเฉพาะหลังคานะครับ ใครเป็นคนดีไซน์ครับ <laughs> ดีไซน์ได้ แบบเตะตาคนผ่านไปผ่านมามากเลยนะครับ โดยเฉพาะหลังคานะครับผม นี่รั่วซึมบ้างไหมครับ ไม่รั่วแล้วครับ อันนี้คือด้านหลังของบ้านนะครับผม เราไปดู ด้านนี้กันนะครับ อันนี้ก็เป็น บ่อเกรอะธรรมดาใช่ไหมครับ นี่จะเป็นอีกด้านหนึ่งของตัวบ้านนะครับ นี่คือ อีกด้านหนึ่งของตัวบ้านนะครับด้านหลัง มองด้านนี้สวยเลยครับ มันก็จะมืดแล้ว มันก็จะถ่ายไม่ค่อยจะเห็นนะครับ บ้านหลังนี้งบประมาณอยู่ที่200,000นะครับผมประมาณนี้นะครับราวๆ200,000ถึง210,000 บาท ก็ไม่ต่ำหรือไม่เกินไปกว่านี้นะครับ อันนี้คือด้านหลังของตัวบ้านนะครับผม ก็1ห้องนอน1ห้องน้ำแล้วก็มีระเบียงล้อมรอบนะครับด้านหน้านะครับผม ก็เป็นอะไรที่สวยมากนะครับ ครับผมเรามาดูภาพรวมของตัวบ้านนะครับผม อันนี้คือในส่วนของด้านหน้านะครับจะหันหน้าไปทางถนนนะครับ ก็จะเห็นระเบียงนะครับผม แล้วก็เข้าไปก็จะเป็นห้องนอนนะครับ1ห้องนอนนะครับแล้วก็มีด้านข้างจะเป็นห้องน้ำนะครับครับผมเรามาดูอีกด้านหนึ่งครับของมุมหนึ่งของหน้าบ้านนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าหลังคานี้เป็นอะไรที่ โดดเด่นนะครับผมแล้วก็เป็นการดีไซน์ที่ ไม่เหมือนใครนะครับผมจากที่เคยเห็นมานะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมขอตัว ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้รีวิวบ้านนะครับทรงโมเดิร์นนะครับผมหลังเล็ก1ห้องนอน1ห้องน้ำนะครับผมบ้านสวนห้วยจระเข้มากก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้กับช่องด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่กับคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ